ทุกสถานที่ที่เราทำเนี่ยนาแปลงไหนก็เหมือนกันข้าวโพดแปลงไหนก็เหมือนกันที่นั่นนะไปโรยแล้วก็จะพูดแบบเนี้ย สัมมาละหังสัมมาละหังอย่ามีอะไรมาลบมากวนนะขอให้ได้ดีได้ดีแล้วอย่ามีอะไรมาลบมากวนแล้วขอให้ได้ดีให้ดีจะได้เงินไปไว้ทำบุญ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อพันคุ้มเพชรอยู่อำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยา เนี่ยท่องสัมมาละหังเนี่ยรอบรอบแล้วเอาเอาดอกนะดาวรวยก็มาเดินเนี่ยเดินวน เนี่ยก็สัมมาละหังสัมมาละหังแล้วขอให้หลวงปู่ ดูช่วยรักษาดูแลให้ข้าวโพดฝักใหญ่ให้ดีให้งอกให้งามอะไรก็เดินแล้วก็พูดไปพูดไปที่ที่ที่สมจิตบอกว่าขอหลวงปู่นะจะได้ไว้เอาไว้ไปทำบุญบ้างเอาไว้กินบ้างแล้วก็จะแบ่งไปทำบุญบ้างได้ให้ได้ดีๆให้ฝักใหญ่เขาบอกก็เดินวนวนเอาเอาดอกนั่นโรยโรยรอบที่นะเดินแล้วก็สัมมาอรหังสัมมาอรหังไปเรื่อย <laughs> ปีนี้ได้ผลผลิตดีกว่าทุกครั้ง ทุกที่ผ่านมา ที่ที่เคยทำมาเนี่ยนะ เนี่ยดีกว่าฝักใหญ่ ฝักใหญ่แล้วน้ำหนักก็ดีเนี่ย ดีมากฝักเพราะว่ามันปกติมันจะสามฝักโลใช่ป่ะนี่ห้าฝักมันเกือบสองโลแล้ว ที่หักไปอะ ฝักใหญ่ใหญ่กว่าเดิมอีตอนนั้นก็ว่าใหญ่แต่ยังไม่ใหญ่เท่าขนาดนี้นะตอนนั้นมันต้อง หกฝักอะสองโลเจ็ดฝัก ถึงจะได้สองโลใช่ป่ะอันนี้ห้าฝักเกือบสองโลที่ไปชั่งวันนั้นแต่ว่ายังไม่แก่นะแบบยังเม็ดยังไม่เต่งขนาดนี้เราเชื่อถือที่พี่สมจิตบอกแล้วหนูก็ทำตามว่า สัมมาละหังแล้วก็นึกถึงหลวงปู่อะไรเงี้ยเดินวนว่าอย่ารบกวนนะอะไรนะอย่าอย่าปัดเป่าไปมาลงแมลงหนูอะไรอย่ามาใกล้มาไกลอย่ามาลบมากวนของอะไรเงี้ย ไปกินที่อื่นอะไรขอขอไว้ทำบุญทำทานไว้กินบ้างเมื่อก่อนนี้นะโหหมดเลยนะอีแปลงนั้นนะแปลงที่เก่าอ่ะ ขนาดนอนเฝ้าเลยนะอันนี้ไม่ได้มาเฝ้าเลยนะอันนี้ไม่ได้เฝ้า อันนี้ไม่ได้เฝ้าเลยเพราะว่าเออสัมมาละหังเย็นก็กลับบ้านก็ดีหนูก็อะไรก็ไม่ค่อยกวนนะ พูดถึงอันนู้นน่ะกินเป็นตันเลยนะ อีแปลงนั้นน่ะขนาดกลางคืนนมานอนในไร่อยู่นะฝนมันตกก็กลับบ้านไงเขาบอกเฮ้ยบ้านนั้นเขาโดนกระโพดดัลักกระโพดแบบมานอนเฝ้า กลางคืนนั้นหนูมาอยู่ในป่านะเฝ้าไอ้นั่นน่ะหนูอ่ะหนูกับนกอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นตันเลยนะไอ้นกอะไรนกไอ้นั้นนกแก้วนกเขียวๆอ่ะ ก็ก็แบบ พอว่าได้เวลามันก็มาจะมาเป็นฝูงๆนะมันมันก็จิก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 แล้วก็ไปกินไปหน่อยเดียวไม่ได้กินเยอะหรอก จะกินไปนิดเดียวแล้วก็ไปกินฝักอื่นมันก็เสียไงแม่ค้าก็ไม่เอาเราก็ต้องเอาไปขายขายที่อื่น ให้เชื่อสัมมาละหังในบุญนี้ ถ้าเราท่องเราเราเชื่อ เราเชื่อในใจเราเชื่อนะ ความผลมันก็จะเกิดใช่ไหมล่ะ ถ้าเราถ้าเราไม่เชื่อเนี่ย ถ้าเราไม่เชื่อเนี่ยนะ ถ้าเราไม่เชื่อเนี่ย เหมือนว่าเราเราจิตใจเราไม่มั่นไง เราบอกไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ย นี่เราเชื่อไง ต้องดีอะไรเงี้ย เราก็พูดว่าเราเราเชื่อไงในในจิตใจเราเชื่อคำว่าสัมมาละหังจงได้คุ้มครองของเราหรือว่าตัวเราเนี่ย เราเรามันก็ดีดีแก่ของเรา